นี่ครับอีกค่ายหนึ่งครับนครเสาเล้า ที่ เอฟ ซี ติดตามนะครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกัน วันนี้สนาม ภูน้อยครับ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟของภูน้อยครับ กำลังตกแต่งอยู่ครับ ขนาดทอหา ของนครเสาเล้าครับ ถือว่าผลงานที่ผ่านมา สุดยอดของการเดินทางคือกันครับ
ไปเพิ่มใจ
อ่าอยู่อยู่สามองค์เลยนี่กันบ่อยู่เลย
มั่นใจว่ามื้อนี้
มั่นใจคือเก่าเนาะ
มั่นใจคือเก่าเนาะ
สู้เต็มร้อย
สู้เต็มร้อยคือเก่า
ก้อนเสาเหล่าสู้เต็มร้อย อืม
ผลการที่ผ่านมาเป็นจังได
ประทับใจแน่บ่ประทับใจแน่ อืมบางแน่มันขึ้นก็ประทับใจ <laughs> บางแน่บ่ขึ้นก็บ่ปานใดแต่สู้เต็มร้อยคือเก่า
เป็นเรื่อง เป็นเรื่องธรรมดาของขี้มือขี้เกียจเนาะ
ครับ
ตัดออกแล้วนะครับ ในกลุ่มควันในกลุ่มควัน ตัดซากพ่อ
ทีมงาน นครเสาเหล่าครับ ทีมงานนครเสาเหล่ากำลังขึ้นฐานครับ เป็นทอหานะครับ
ครับโชคสองต่อครับ
มันมันนะ
เจล่าสังลุย โชคสองต่อบอกกับเจล่าสังลุยนะ
เจล่าสังลุย
อ่า นี่
บวกนครเสาเล้า
เบิ้ง เสือก็ได้ เสือทั้งหลังนะ
ครับ
อ่ะ
เขาอยู่วะโอ้พวกเขาดอก
อ่ะขออนุญาตพ่อขออนุญาตบอกรายการบักอื่นก่อนเด้อท่านเด้อบักอื่นพ่ออ่ะ
ยันช่องปิด
บักอื่นเจ้าท่าน ปูเทือง คนเมียสวย ไร่จอมขวัญ เบบี้อีสาน อ่ะเพิ่นบอกว่ามหาโหดพอร้อน มหาโหดนาแปด
กะทิ กะทิรุดเดือดทนตัว
ลูกหลานนครเสาเรา นำมาสู่เพื่อชัยชนะ พี่เลี้ยงถอยหลังลงจากฐาน
สูงลงซาซาทำคะแนนได้หลายๆเป้าหมายคือเลขสี่ร้อยจงโชคดี
สาม สองไป
บอโนบอไหลถือว่าเก่งเลยนะครับ บอโนบอไหลถือว่าเก่งเลยนะครับ ติดครับติดครับแท้ๆหรือบ้างนี่ อ้าวเบียดได้ดีมากนะครับ เบียดได้บอ อ่า ตาเปล่าชัดเจนตากล้องเลือนลาง ติดฐานนะครับเพราะไหลเสย เออติดถือว่าน่าเลยล่ะนะครับถ้าเป็นใครอื่นผมว่าฮอดพื้นวะ ในของเขาดีจริงๆครับของเขาดีจริงๆ
อ่ะ เริ่มต้นเริ่มต้นหางดี
อ่ะให้ใจนะครับช่องน้ำเงินเขียวเขียวหางจากต้นตัวไปกระทบตาเปล่าชัดเจน เบิ่งเลยนะครับมากหน่อยโปรดติดตาม เกือบสิบป่อ เบิ่งการนะครับเบิ่งการ อย่าว่าบ่เบิ่งนะทิศเด้อ
มั่นใจคือเก่านะ
มั่นใจคือเก่าเนาะ
อืมสู้เต็มร้อย
สู้เต็มร้อยคือเก่า
นครเสาเล้าสู้เต็มร้อย